คุณแม่ท้องที่อยากกินหวานแต่ไม่อยากกินน้ำตาลขัดสีจะต้องกินแบบไหนเดี๋ยววันนี้คุณแม่แม่ตั้งครรภ์ไปฟังกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะพบกับโค้ชเลิศพรสอนแม่และเด็กค่ะนำความรู้ดีๆนะคะมาฝากสำหรับคุณแม่ตั้งครรภ์คุณแม่หลังคลอดแล้วก็คุณแม่ที่กำลังเลี้ยงดูลูกอยู่นะคะวันนี้จะพูดถึงคุณแม่ตั้งครรภ์นะคะที่ชอบกินอาหารหวานๆแต่ไม่อยากกินน้ำตาลขัดสีไม่อยากกินน้ำตาลทรายขาวเราจะสามารถกินน้ำตาลหรือว่ากินความหวานได้จากไหนบ้างความหวานนะคะหรือว่าน้ำตาลเนี่ยมีผลต่อสุขภาพของคุณแม่ตั้งครรภ์แล้วก็มีผลต่อทารกในครรภ์โอกาสที่จะเกิดอาการข้างเคียงหรือว่าโรคกับคุณแม่ตั้งครรภ์นะคะเช่นเป็นเบาหวานขณะตั้งครรภ์เป็นความดันโลหิตสูงขณะตั้งครรภ์หรือว่ามีน้ำหนักที่ขึ้นมากเกินเกณฑ์นะคะหรือว่ามีคอเลสเตอรอลสูงก็มีส่วนหรือว่าตับไตของคุณแม่เนี่ยทำงานหนักมากเกินไปนั่นเองค่ะสำหรับน้ำตาลนะคะที่ส่งผลต่อทารกในครรภ์นะคะก็คืออาจจะแท้งได้ในคุณแม่ตั้งครรภ์อ่อนๆหรืออาจจะทำให้ทารกคลอดก่อนกำหนดหรือทำให้ทารกมี น้ำหนักที่เล็กนะคะเมื่อเปรียบเทียบกับอายุครรภ์ก็คือน้ำหนักตกเกณฑ์ในขณะตั้งครรภ์นะหรือว่า ส่งผลทำให้เด็กเกิดมาเนี่ยค่ะมีภาวะน้ำตาลสูงเกินไปหรือว่าน้ำตาลต่ำเกินไปได้นี่คือผลจากการที่คุณแม่กินหวานมากจนเกินไปนะคะแต่ความหวานก็ยังเป็นสิ่งที่เรายังต้องการอยู่นะคะเพื่อที่เรากินแล้วเป็นไงคะร่างกายเราก็จะสดชื่นดูกระปรี้กระเป๋าใช่ไหมคะ อ่าเพราะฉะนั้นอาหารที่เราจะรับประทานนะคะก็คือน้ำตาลนะคะน้ำตาลเนี่ยจะเป็นสารให้ความหวานนะคะที่เราหารับประทานได้ง่ายมากๆเลยหากเราทานเยอะจนเกินไปก็ส่งผลดังกล่าวที่พูดมาเพราะฉะนั้นน้ำตาลนะคะน้ำตาลทรายขาวเนี่ย คุณแม่ควรจะรับประทานได้ไม่เกินหกช้อนชาต่อหนึ่งวันเพราะหากรับประทานมากกว่านี้อาจจะส่งผลต่อสุขภาพของแม่และก็ทารกในครรภ์ได้แต่หากคุณแม่นะคะไม่อยากที่จะกินน้ำตาล สีขาวนะเราสามารถ ใช้สารความหวานจากอะไรได้บ้างนะคะอันดับแรกเลยนะคะก็คือหญ้าหวานค่ะหรือสเตเวียนะ หญ้าหวานเนี่ยเป็นสารแทนความหวานที่ดีที่สุดเลยนะคะที่ผลิตจากหญ้านะคะพืชนี่แหละที่ให้ความหวานนะคะไม่เป็นอันตรายกับคุณแม่ตั้งครรภ์สามารถรับประทานได้นี่คือทดแทนได้อย่างดีเลยนะคะสำหรับหญ้าหวานตัวที่สองนะคะก็คือน้ำตาลนะคะอีริทริทอลนะคะอีริทริทอลเนี่ยเป็นสารแทนความหวานนะคะใช้แทนน้ำตาลได้อันนี้หากเรารับประทานแต่พอเหมาะพอดีไม่ส่งผลอันตรายต่อแม่และก็ลูกในครรภ์ตัวที่สามนะคะก็คือซูคราโลสค่ะซูคราโลสนะคะก็เป็นสารแทนความหวานแทนน้ำตาล ทรายขาวนะคะ หรือเรียกอย่างหนึ่งก็คือน้ำตาลทรายแดงนะคะ ซูคราโลสนี่ก็ทานได้ แต่ก็อย่าทานมากจนเกินไป ก็ไม่ควรที่จะเกิน หก ช้อนชาต่อ หนึ่ง วัน ทานได้น้อยๆก็ยิ่งดีนะคะ ตัวที่สี่นะคะก็คือเอสปาร์แตมค่ะ เอสปาร์แตมก็เป็นสารแทนความหวานนะ ใช้แทนน้ำตาลได้ แต่ก็ไม่ควรที่จะทานมากจนเกินไป เพราะทานมากก็ส่งผลอันตรายต่อแม่และลูกในท้อง อาจทำให้คุณแม่ปวดศีรษะได้นะคะ แล้วก็ตัวที่ห้านะคะก็คืออะซิซินเฟมเคนะคะ อันนี้ก็เป็นสารแทนความหวานที่ใช้แทนน้ำตาลได้เช่นกันนะ แต่ก็ไม่ควรที่จะทานเยอะจนเกินไปนะคะ ดีที่สุดก็ควรที่จะหลีกเลี่ยงไว้จะดีกว่า ตัวที่หกนะคะ ถ้าหากเราอยากรับประทานอาหารหวานๆ ผลไม้ตามฤดูกาลนี่ก็มีประโยชน์นะคะ คุณแม่สามารถทานได้ ไม่ใช่น้ำตาลที่แปรรูปมาเป็นเหมือนน้ำตาลนะคะ น้ำตาลทรายขาว น้ำตาลทรายแดง ผักผักผลไม้ที่มีรสชาติหวานเนี่ย ก็ให้น้ำตาลสามารถรับประทานแล้วทำให้เรารู้สึกสดสดชื่นได้เช่นกันนะคะ ก็ควรจะหาทาน แต่อย่าทานจนเกินไปนะคะ โดยเฉพาะผลไม้ที่มีรสหวานจัดเช่นลำไยนะคะ หน้านี้หน้าลำไยโปรดระวังด้วยน้ำตาลขึ้นได้เร็ว เงาะนะ อันนี้ก็หวานนะคะ หรือว่าทุเรียนทานเยอะไปก็ส่งผลไม่ดีต่อคุณแม่น้ำตาลขึ้นได้เช่นกัน แล้วก็ไม่ควรจะทานอาหารพวกที่เป็นแป้งหรือว่าคาร์โบไฮเดรตเยอะ เพราะอาหารแป้งคาร์โบไฮเดรตเยอะเนี่ยก็จะแปรเปลี่ยนเป็นน้ำตาลให้พลังงานสูง โอกาสที่จะเป็นเบาหวานขณะตั้งครรภ์ก็มีได้ บางคนเอ๊ะไม่ได้ค่อยจะทานน้ำตาลเท่าไหร่ แต่รับประทานข้าวเหนียวทีละเป็นกระติบเลยนะ หรือทานข้าวขัดสีเนี่ยค่ะ ข้าวขาวเนี่ยทานปริมาณเยอะๆ เดี๋ยวนี้ก็ส่งผลเป็นน้ำตาลได้ เพราะฉะนั้น สิ่งที่ควรหลีกเลี่ยงนะคะ ถ้าจะทานข้าวก็ควรเป็นข้าวที่ไม่ขัดสีข้าวกล้องข้าวไรซ์เบอร์รี่นะคะอันนี้แนะนำเลยนะ จะจะดีกว่าข้าวขัดสีนั่นเองค่ะ นี่คือคลิปความรู้ดีๆที่นำมาฝากสำหรับคุณแม่ตั้งครรภ์ที่อยากรับประทานหวานๆแต่ไม่อยากทานน้ำตาลทรายขาวเราสามารถรับประทานสิ่งไหนได้บ้าง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งและหัวใจกันด้วย เมื่อมีคลิปดีเกี่ยวกับแม่และเด็กเราจะได้เจอกัน แล้วพบกันใหม่อีกทีคลิปหน้า สวัสดีค่ะ